สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องบ่าวถินกกอกนะครับ อันนี้ก็ดูนะครับ หลุมอะไรกันแต่เช้าจังเลยครับ มาดูนะครับ นี่ก็คือตลาดน้อยบ้านกวนบุญนะครับ ตลาดกับข้าวนะครับ ตอนนี้เนาะ ตื่นเช้ามาก็จะมีรถกับข้าวมาจอดตั้งแต่ตี 4 ครึ่งนะครับ ตอนนี้มาดูนะครับ เขาขายอะไรกันบ้างครับ สวัสดีครับ โอ้ย ของกินเยอะแยะเลย อ้าว ผู้สาวคือพกมีดนำพร้อม โอ้ย ของกินเยอะจังเลยนะครับ มีทุกอย่างเลยครับในรถคันนี้ครับ มะม่วงก็มี เฮ้ย แนวเลอผักขี้ขม สิเลอเบิ่งแหน่ มันเป็นแนวเลอผักขี้ขมมา อันนี้ขายถุงจักบาทเนี่ย ฮะ ถุงละ 10 บาท เออ เนี่ยเอามาไว้เถอะพี่ เอามาไว้เถอะพี่ เพื่อลูกค้าเห็นเนี่ย ผักขี้ขม ถุงละ 10 บาทครับ แกงใส่ปลาช่อนนะครับ นี่ผักขี้ขมนะครับ เดี๋ยวใครซื้อไปแล้วจะทำ เอาไปเบิ่งว่าเขาแกงแบบไหนนะครับผม นะ นี่ครับผม ปลาทูนี่แพ็คเท่าไหร่ปลาทูดิ ฮะ แพ็คละ 20 แพ็คละ 20 โอเคครับ กับข้าวไม่แพงนะ อันนี้เพนเหลือผู้สาวเลยนะ ฮะ
ลาบปู
ลาบปูนะครับ รอบลาบปู เอาสระอูออก สระอามาใส่ครับ เป็นลาบป่านะครับ เด้อ ครับ โอเคครับพี่น้องครับ โอ้ย มีอีกคันหนึ่งครับ มีอีกคันหนึ่งครับ เยอะมากเลยครับผม สวัสดีครับ นี่ โอ้ คันนี้คนก็เยอะ มาเลย ไม่ทุกอย่างเลย โอ้ มีสะเดาด้วย สะเดากินหยัง กินกับหยังกะแซ่บครับ บ่ลวกกะแซ่บ ลวกกะแซ่บ บ่ลวกกะแซ่บ ปลา โอ้ย ปลาทูมีเป็นแพ็คเลย ปลาทู ปลาทูเป็นพวง ปลาทูแพ็คจักบาทนี่ครับ 25 ปลาทูแท้นะครับ
กับข้าวลุงต้อยนี่ กับข้าว
อ๋อ กับข้าว รถกับข้าวลุงต้อยมีนะครับ รัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 ในหลวงนะครับ พกตลอดนะครับ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ศูนย์รวมของจิตใจชาวไทยนะครับผมนะ
เสื้อสีอะไรก็หัวใจอันเดียวกัน
เสื้อสีอะไรก็หัวใจเดียว ลุงต้อยหันอันนี้เนี่ยมันค้าง ครับผม ครับ เสื้อสีอะไรก็หัวใจเดียวกันนะครับ รักในหลวงนะครับ รัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 นะครับ ในหลวงเรานะครับ เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยทั่วโลกนะครับ โอเคนะครับผม รถลุงต้อยก็จะพกเตือนสติเตือนใจอยู่ตลอดนะครับ รถลุงต้อย
อยากให้คนไทยรักกัน
รักกันใช่ไหม
รักกันใช่
เนาะ
ไม่ต้องมีประท้วงมีอะไรคนไทยน่ะ ขอให้รักกัน
ครับผม
เทิดทูนสถาบันคืออันเดียวกัน เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
โอเค ขอบคุณครับลุงต้อย ใช่ เทิดทูนสถาบันนะครับ อยากให้คนไทยรักกันสามัคคีกันนะครับผม มีแมง อ๋อ ปลา นี่ อันนี้ทอดดักแด้ครับ ดักแด้ ปลาแห้งก็ตัวใหญ่เนาะ เป็นตาแซ่บคักแท้ ถุงละจักบาทปลาแห้งอะ 60 บาท ปลาคักเลยเฮ้ย เนี่ยถุงละ 60 บาทนะครับ พอซื้อนะครับ เด้อ นี่ปลาตัวบักใหญ่นะครับ ปลาตัวใหญ่ อยู่รถลุงต้อยนะครับ
หมกปลาตอน
หมกปลาตอนนะครับ ขนมก็เป็นตาแซ่บหลายอย่างเลย เฮาคือเห็นถือเต้าส่วนเมื่อกี้นี่เนาะ แต่แซ่บ เต้าส่วนก็แต่แซ่บแซ่บครับ 10 บาทครับ กับข้าวมีเยอะแยะเลยครับ
ลอตเตอรี่ เมื่อเช้าซื้อที่ตลาดบัวขาว ม.33 บ่เฮ้ย ถ้าเกิด ม.3
เอ๊ะ นี่ก็ลุงหนิม สวัสดีครับ ลุงหนิมครับ ครับ ได้เพิ่นกินมื้อนี้ เชื่อลุงหนิม
แกงผักเน่า
เอ๊ะ โอ้ อันนี้จักบาทนี่นะ
40 บาท
ซื้ออยู่ซื่อ รถผู้สาว
เออ รถผู้สาว
ยังกินผักเน่าแล้วมันหำ
กินผักเน่า
เหนียวเหม็น
อ๋อ กินแล้วฮดบ่ เออ ไม่คือกินมะพร้าวบ่
ไม่ฮด
เอ๊ะ
มะพร้าว
นี่คือกินมะพร้าว อันนี้ก็ลุงนิ่มนะครับ เอาวันนี้วันรวยนะครับ วันที่ 16 เด้อครับ ของเดือนเดือนนี้ กุมภา เอ้ย กุมภาพันธ์นะครับ วันแห่งความรักด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะ 14 จะมีอั้นด้วย ใช่ไหม โอ้ มี 14 ด้วย 14 เลขดังนะครับ เลขดัง มี 30 มี 57 มี 74 มี 81 แล้วก็ 14 ด้วยเด้อครับเด้อ 111 12 14 วันวาเลนไทน์พร้อมเนาะ เดือนนี้ 16 กุมภา 14 นะครับ ตอนนี้ก็เบยครับ เอาเลย เอาเลย วันนี้วันรวยนะครับ โอเคครับผม อยู่ที่ตลาดบ้านควนบุญนะครับ ปลา อันนี้มัดจักบาทผู้สาวนี่นะ ถามมัดจักบาทเดี๋ยวนี้นะ มัดละ 20 บาทเลยครับเด้อ อันนี้คือผักเหลือผักขา เอ้ย ชะอมเนาะ อ๋อ ชะอม ผักขา ผักเน่า นี่หลายภาษาเนี่ย มัดละ 20 บาทนะครับพี่น้องเด้อนี่ เอาไปทอดเสื้อไข่แซ่บแซ่บครับ แกงก็แซ่บ
ไปลวก
ไปลวกบ่ จ้ำแจ่ว โอเคครับ อันนี้คือที่รถขายกับข้าวอยู่หน้าบ้านของบุญ ตอนนี้พริกไม่แพงนะครับพริก
บ้านไอ้ถิ่นเนาะ
สวัสดี ผู้สาวถุงจักบาทนี่นะ 60 หารสองเหลือ 30 บาท เหลือ 20 บาท โอเคครับ อันนี้ก็คือสาวทองพูนนะครับ เด้อนี่ เพิ่นมาแต่พู้นเด้อ ไอ้บัวขาวเขาวงพู้นนะครับผม พี่น้อง
ซื้อก็รวยแล้ว
แอนแอนแอน บ่าวถินเห็นนี่อย่างน้อย บ่าวถินเห็นแอนแอนแอนแล้ว บ่าวถินเห็นอะไรแล้วครับนี่ แอนแอนแอน แอนแอนแอน มีแอบซุก แอบซุกด้วยนะครับ แอนแอนแอน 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 มาแล้ว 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 จ๊ะเอ๋ครับ อันนี้คือมะพร้าวนะครับ แม่ค้าถามนี่
10 20 10 20 20
โอ้ย
ไม้ละ 20 เออ ไม้ละ 20 นี่นะ อันนี้ซาวเดียวบ่ยาย
ซาวเดียวนี่
อะไรคือแอนแอนเด้อ มันถืกใจอยู่บ่ เออ ถืกแล้ว
ว้าวเลยนะ สู่ได้ลื่นกันบ่ เออ
อะไรมีอาม่า
มีอาม่า สู่มีแบ่งกัน
เออ
บ่
เออ
อ่ะ ถ้าเขาแบ่งเนี่ยเอาอยู่บ่
เอา
เอา อันนี้ได้คนสร้างบ่
นี่แล้ว
เอามาไอ้เผยน่ะ
เขายังละซื้อ
คือไปเชิงอยู่พุ้น
เขาซื้ออยู่ไหน ฮอดบ้านกกตูมมันจะเบิ่ง
นี่นะครับ ช่วงนี้เป็นผลไม้ที่ยอดฮิตที่สุดในระยะนี้นะครับ คือมะพร้าวนะครับ มะพร้าว ขายหน่วยเท่าไหร่เนี่ยป้าดำ
20 ธรรมดามันเขาขาย 25 แล้วเมื่อนี้ค่อยได้ 10 บาท แต่เก่าค่อยได้ 20 บาทร้อยหนึ่งนะ
เออ
บัดนี้แหละเขาขาย 90 เนาะ อันนี้นะหกหน่วยบ่ ห้าหน่วย ห้าหน่วย 90 ค่อยขายเมื่อนั้นได้ 10 บาท
ห้าหน่วย 90 อ๋อ มะพร้าวน้ำหอม ใช่ครับ
สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง
เอาแม่
สาธุครับ ได้บุญได้กุศลร่วมกันนะครับ วันนี้เนาะ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ แม่ค้าสวยๆ นะครับ ขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับ สวัสดีครับผม